สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกสีเงินกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกสีเงินของเราวันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เราจะตกแต่งด้านหน้าให้มีความสวยงาม ส่วนด้านหลังสามารถใส่เหรียญตอนหลังได้เลย เราก็ทำตัวเปล่าเอาไว้ได้นะคะ เรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ เราก็ใช้ริบบิ้นสีเงินนะคะ เป็นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ 70 เซนติเมตร แล้วก็เตรียมที่ตกแต่งข้างหน้านะคะ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้มาวางเรียงกันค่ะ แล้วเอาด้านหนึ่งนะคะ ทบไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็พับครึ่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน4กัน โดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้น แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2ค่ะ ขวามือ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ จากนั้นนะคะ เส้นที่2 เราก็จะหยิบออกมานะคะ จะหยิบยากนิดนึง เดี๋ยวนะคะ มันติดค่ะ นี่นะคะ เส้นที่3 เราก็จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะ จะนำมาลอดช่องเส้นที่1 เราจะลอดทางซ้ายมือนะคะ พอลอดไปแล้วก็กางริบบิ้นออกอย่างนี้ และเอานิ้วค่ะล้วงเข้าไปข้างใน หยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะทำฐาน8กันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นจากข้างล่างนะคะ 1 เส้น นี่ค่ะ วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้นะคะ เส้นขวามือค่ะ เราจะวางพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบน ส่วนข้างบนนี้นะคะ เส้นข้างบนเราก็วางพาดเฉียงมาทางซ้ายมือล่างค่ะ และเส้นซ้ายมือเดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับแล้วก็บีบโคนทั้ง4ด้านนะคะ ก็จะได้ฐาน8เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นนะคะ เราจะหยิบเส้นนี้ขึ้นมาเป็นเส้นที่1ค่ะ แล้วหยิบทางขวามือนะคะ เส้นที่2นะคะ มาวางไว้บนเส้นที่1ค่ะ แบบนี้ ต่อไปค่ะ เส้นที่3นะคะ ก็มาวางทับเส้นที่2 เส้นที่4ค่ะ วางทับเส้นที่3 จะหยิบอยู่4เส้นแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็ช้อนตัวริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจะปล่อยริบบิ้น เส้นที่4คือเส้นในสุดค่ะ ลงมานะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ตรงฐานรากนะคะขึ้นไปวางไว้แทนที่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะหยิบเส้นในสุดค่ะ ปล่อยลงไปแล้วหยิบตรงฐานขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราก็จะทำแบบนี้วนไป เรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง เส้นสุดท้ายข้างล่างค่ะปล่อยลงไปและนี่ก็คือเส้นสุดท้ายข้างล่างนะคะ เอาขึ้นมาวางไว้ทีนี้ข้างล่างก็ไม่มีให้หยิบแล้วนะคะ เราจะถือว่าอยู่4เส้น แต่เดี๋ยวเราจะปล่อยลงมา1เส้นให้เหลือแค่3เส้นเท่านั้นค่ะ ต่อจากนั้นนะคะให้หันมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นช่องๆนะคะ เราจะหยิบช่องที่1ซึ่งเขาจะซ่อนตัวอยู่ข้างในนี่ค่ะคือช่องที่1และช่องที่2ช่องที่3ค่ะ เราจะทำการลอด3ช่องนะคะโดยหยิบริบบิ้นเส้นในสุดที่เราถือเอาไว้3เส้น เส้นที่1ลอดไปที่ ช่องที่1ค่ะ ต่อไปค่ะเส้นที่2นะคะลอดเข้าช่องที่1เหมือนเดิมค่ะแล้วไปออกในช่องที่2นะคะ และเส้นที่3ค่ะเข้าช่องที่1เหมือนเดิมและปลายไปออกในช่องที่3ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆปล่อยมือและขยุ้มขยุ้มนิดนึง และก็ดึง ปลายของริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็ให้ดูด้วยค่ะว่าริบบิ้นไหนนะคะเขา บิดตัวอย่างนี้ค่ะแล้วก็บิดกลับให้ถูกทาง พอได้เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะเราก็พลิก มาอีกฝั่งนะคะ เพื่อมาดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ ทีนี้เส้นไหนที่บิดนะคะเราก็จะเห็นได้ชัดเลยแล้วก็บิดกลับให้ถูกทางค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะให้เป็นรูปทรงกลม ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นนะคะโดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นคือเส้นนี้นะคะ แล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ นับ 1 2 3 แล้วเราก็ พาดริบบิ้นแล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังนะคะเหมือนเดิมค่ะหยิบมา1เส้น แล้วข้าม3ค่ะ พาดไปแล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังเราจะทำไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะทำไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้วแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นค่ะมาใส่ในช่องนี้ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเมื่อกี้ค่ะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะเป็นเส้นแรกหรือเส้นที่1ลอดช่องไปเลยค่ะ คือช่องที่1นะคะ ต่อไปค่ะเส้นที่2นะคะ เราก็จะเข้าช่องแรกเลยแล้วปลายไปออกในช่องที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เข้าช่องที่1เหมือนเดิมและปลายออกช่องที่3ค่ะ ทีนี้ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องไม่ไปซ้อนกันแล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ตอนนี้เราสามารถใส่เหรียญได้เลยค่ะโดยใส่ไปตามช่องและบิดเหรียญลงไป หรือจะใส่ตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะทีนี้เรามาดึงริบบิ้นให้กระชับ แล้วทีนี้เราก็นำเอาริบบิ้นมา1เส้นนะคะ สอดไปตามแนวของเขาและออกในช่องที่3แบบนี้เป็นการเก็บริบบิ้นค่ะ เส้นที่2นะคะเหมือนเดิมค่ะเข้าตามแนวและออกในช่องที่3เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะไปทางขวามือทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดึงริบบิ้นให้กระชับกันค่ะ พอกระชับเรียบร้อยแล้ว ก็จะหันริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะเพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน พอหันมาฝั่งนี้แล้วนะคะเราก็ใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ พับริบบิ้นลงมาด้านหน้านะคะ จากนั้นจะใช้ปลายของเขาค่ะสอดเข้ากับช่องด้านหน้าตรงนี้หรือ ข้างหลังของเส้นแรกค่ะ ทีนี้ก็ดึงนะคะ เวลาเราดึงเราก็จัดกลีบไปด้วย ต่อไปนะคะกลีบที่2ของเรา เราก็ใช้เส้นซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พับมาด้านหน้านะคะแล้วก็เอาปลายเสียบเข้ากับช่องด้านหน้าหรือด้านข้างของเขาค่ะ ทีนี้ก็ดึง แล้วเราก็ได้กลีบแบบนี้นะคะ เราจะเอากลีบแรกค่ะ ขึ้นไปทับ กลีบที่2นะคะ ตรงนี้อาจจะทำ นี่นะคะ ให้ได้เป็นทรงซ้อนๆกันเดี๋ยวเรามาทำกลีบให้ครบทั้ง8กลีบก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกลีบให้เขา ซ้อนทับกัน พอเราทำครบทั้ง8กลีบแล้วนะคะ ทีนี้ให้มาดึงกลีบทีละกลีบค่ะ ให้เขาเท่าๆกัน เพื่อความสวยงาม ปกตินะคะ เวลาเราทำดอกนี้นะคะ เราจะทำไปทางขวามือค่ะ แต่เราอยากได้ที่เก็บเหรียญ เราก็เลยมาทำทางซ้ายมือ นี่นะคะ เวลาเราจัดกลีบ เราให้จัด ให้กลีบที่2เข้าไปอยู่ในกลีบที่1นะคะ อย่างนี้เลย นะคะ พยายามจัดให้สวย แล้วก็ให้กลีบเท่ากัน ก็ต้องค่อยๆมาดึงตรงนี้ค่ะ มาดึงให้กลีบเท่ากัน พอสวยงามเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาจัดที่เก็บเหรียญกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะปัดไปทางซ้ายมือ และจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ เวลาที่จะดึงให้เอานิ้วชี้ค่ะ กดกลีบเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้กลีบเขาเขยื้อนนะคะ เส้นที่2เหมือนกันค่ะ โค้ง แล้วก็เสียบ อย่าลืม กดกลีบเอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดไม่กดนะคะ กลีบตรงที่เราจัดเอาไว้เขาจะเขยื้อนค่ะ ทีนี้เราก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ถ้าเกิดว่าพอเราทำชินแล้วนะคะ เราสามารถลดตัวของริบบิ้นลงได้ค่ะ จากที่ให้ไป 70 เซนติเมตรนะคะ เราก็ลดลงเหลือ 65 เซนติเมตรได้ค่ะ จะได้ประหยัดริบบิ้น นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บเหรียญ เราก็สอดเหรียญลงไป และบิดเหรียญลงไปข้างในได้ค่ะ สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลย ตอนนี้ก็พับเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราก็จะติดดอกไม้นะคะ เพื่อความสวยงามอีก 1 ชั้นค่ะ นี่นะคะ ดอกสีเงินของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ